สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดูช่างกินข้าวนะครับ คนใต้นะครับ ช่าง เป็นคนนครศรีธรรมราชนะแต่ว่ากินส้มตำนะครับ คนใต้นี่ไม่ค่อยกินอาหารภาคอื่นนะครับ มีคนคนนี้แหละครับ อร่อยหรือเปล่าครับ ครับ ช่างไก่นะครับ หน้าหมู่บ้านห้อมน้อย ส้มตำ
เผ็ดมาก
เขาบอกว่าคนใต้ส่วนใหญ่จะกินอาหารใต้นะครับ แต่ช่างไก่ไม่สนนะครับ กินส้มตำกินเอ่ออะไรนะต้มแซ่บ ลาบหมูนะครับโหแจ๋วเลย นี่ผ่านไปผ่านมาหน้าหมู่บ้านน้อมน้อยนะครับ ผมเอารถมาให้ช่าง ไก่เช็คดูนะครับ ภาษาใต้บอกว่าไงฮะอร่อยนะ
ร้อย
ร้อย ภาษา อีสานบอกแซบนะครับ ภาษาเหนือบอกลำแต้ๆเจ้า <laughs> โอ้ยดูช่างไก่กินหน้าอร่อยนะผมว่าต้องมีคน กลืนน้ำลายมั้งอ่ะ
ไร
อืมน้ำลายสอมั้งอ่ะ นี่ หน้าโหดนะครับแต่ก็ใจดีนะครับคนนี้ หน้าหมู่บ้านน้อมน้อยนะครับท่านใดรถเสียรถพังรถมอไซค์มีปัญหานะครับผ่านมาแถวนี้
แวะมาตกลงได้ และใช้บริการได้
อ่าครับผมแป๊บได้เลยนะครับ มีอะไรมากมายนะครับนี่อยู่ในร้านนี่
เอ๊ะได้เลยยืมตังค์
ว่าไงนะ
เอ๊ะเขาได้เลยยืมตังค์
คนนี้นะครับช่าง ช่างรองนะครับ ถ้าพักเที่ยง ช่างใหญ่เขาบอกจะกลับไปหอมเมียนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาก็กลับมานะครับ เอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ